แยะไปหมดนะธรรมะที่พระเจ้าสอนเนี่ยจะสตาร์ทตรงไหนไม่ถูกอะไปไม่ถูก ก็เลยนั่งสมาธินะแล้วก็อธิษฐาน ขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์ ที่จะสอนเราได้ ขออย่างนี้นะ ขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่จะสอนได้ อธิษฐานแล้วก็นั่งสมาธิไปนะ ถึงจุดหนึ่งก็เห็นนิมิตขึ้นมา เห็นพระ ผู้เฒ่าผอมๆผอมมากๆเลย องค์เล็กๆ เดินมาหา ยื่นผลไม้มาให้ลูกหนึ่งลูกอะไรก็ไม่รู้กลมๆคล้ายๆลูกส้มแต่มันก็ไม่ใช่ แต่ว่าแอปเปิลมันก็เล็กไป ยื่นมาให้ลูกหนึ่ง แล้วท่านก็บอกว่าผลไม้นะมันจะเปรี้ยวหรือจะหวานนะมันเกิดจากเนื้อในของมัน คนเราจะดีหรือจะชั่วอยู่ที่จิตของตัวเอง เนี่ยเป็นคำสอนที่เกิดขึ้นในนิมิตนะมันเป็นนิมิต เพราะเราอยากเจอครูบาอาจารย์แล้ว ต่อมาไม่นานนะก็ไปอ่านหนังสือ เป็นธรรมเนียบรุ่นหลวงปู่แหวนนะเหรียญหลวงปู่แหวนวัดสัมพันธวงศ์เขาสร้างขึ้นมารุ่นหนึ่ง แล้วเขาเลยพิมพ์หนังสือขึ้นมา ในหนังสือนั้นมันมีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แทนที่เขาจะเอาธรรมะหลวงปู่แหวนมาลงนะก็ไปเอาธรรมะของพระอีกองค์หนึ่งมาลง บอกว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ อันหนึ่งธรรมดาของจิตย่อมส่งออกนอกแต่จิตส่งออกนอกแล้ว กระเพื่อมหวั่นไหวเป็นสมุทัยนะ ผลที่จิตส่งออกนอกแล้วกระเพื่อมหวั่นไหว เป็นทุกข์ จิตส่งออกนอกแล้วมีสติอยู่นะ เป็นมรรคผลที่จิตส่งออกนอกแล้วมีสติอยู่เป็นนิโรธ ท่านที่สามบอกว่า พระอริยะเจ้าทั้งหลายหมายถึงพระอรหันต์พระอริยะเจ้าทั้งหลาย มีจิตไม่ส่งออกนอกมีจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวนะ มีสติสมบูรณ์ มีวิหารธรรมนะ จบอริยสัจ นี่อ่านตรงนี้นะแล้วมันสะเทือนเข้าถึงใจเลย ลงท้ายเขาชื่อพระรัตนกรวิสุทธิ์ไม่รู้ว่าใคร อยู่วัดไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เลย พอ หาไม่เจอนะไม่รู้ว่าท่านคือใครอะไรเงี้ย จนมีน้องคนหนึ่งนะผ่านมาช่วงหนึ่งแล้วน้องคนนี้เขาก็มาบอก เนี่ยพ่อไปถามพ่อมาแล้วพ่อเป็นตำรวจ เคยตะเวนที่โน้นที่นี่มาเยอะหลายจังหวัด พ่อบอกว่าคือหลวงปู่ดูล นะ หลวงปู่ดูล ถามว่าหลวงปู่ดูลเป็นใครบอกเป็นอาจารย์หลวงปู่ฟั่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะรุ่นแรกเลย ก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ฟั่น พอได้ยินนะท้อใจเลยหลวงปู่ฟั่นนะมรณภาพไปแล้วเผาไปแล้ว นี่อาจารย์ของหลวงปู่ฟั่นเนี่ยคงไม่อยู่แล้วละไม่คิดอย่างนั้น จนวันหนึ่งนะ ไอ้น้องคนเก่านี่แหละก็ไปถามพ่อมาอีกพ่อบอกยังอยู่ เลยขึ้นรถไฟไปเรียนกับท่าน ท่านสอนเข้ามาไม่เห็นท่านนะโอ้ย เหมือนในนิมิตเลยนะ พระผอมๆองค์เล็กๆเนี่ย ผู้เฒ่า เหมือนในนิมิตที่เราอธิษฐานว่าขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่จะสอนเราได้ ท่านก็สอนให้นิดเดียวแหละนะว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ได้ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง ท่านให้อ่านจิตตนเอง พ่อก็พยายามมา อ่านจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆทีแรกก็เคยชินทำสมาธิให้จิตนิ่งแล้วก็รักษาจิตให้นิ่งอยู่งั้นนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่โง่ๆอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจิตผู้รู้ยังมีสองแบบนะ